สวัสดีครับพบผมนายตักกี้เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับเรียกว่าแกะกล่องก็ได้มั้ง สำหรับรีวิวไอ้ดาบพิฆาตอสูรฉบับเล่ม ล่าสุดนะครับที่เป็นเล่มยี่สิบที่เป็นแถม ลิมิเต็ด แถมโปสการ์ดทั้งหมดสิบหกรูปนะฮะก็ ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรน่ะผมเชื่อว่าหลายคนคงจะต้อง pre-order กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือจะเป็นด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในเลยดีกว่าว่า มีอะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็หน้าตาโปสการ์ดเป็นยังไงกัน ว่าคุ้มค่าราคา สองร้อยยี่สิบบาทกันหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้รีบแกะกันก่อนดีกว่า หลักๆมันก็จะเป็นกระดาษเป็นหน้าปกก่อนครับเป็นกระดาษปก นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนของเรา เนื้อหาฉบับล่าสุดนั่นก็คือเล่มยี่สิบดาบพิฆาตอสูร อันนี้ก็จะบ่งบอกครับว่ามีอะไรแถมบ้างเป็นกล่องแล้วก็โปสการ์ด ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นโปสการ์ดทั้งหมดสิบหกแบบนะครับ เป็นโปสการ์ดทั้งหมดสิบหกแบบก็จะเขียนว่า โปสการ์ดที่ผลิตอย่างพิถีพิถันดาบพิฆาตอสูร ภาพอดีตหวนรำลึกแน่ ก็คงคิดว่า น่าจะครบกันนะครับตัวละครแล้วก็เสาหลักทั้งหมดนะฮะเราก็จะมาแกะดูเลยดีกว่าว่า จะเป็นยังไงกัน อันนี้นะครับก็ จะเป็นตัวละครที่เชื่อว่าหลายคนจะชื่นชอบกันอย่างแน่นอนนะครับ คือกิยูนะฮะ กิยูโทมิโอกะ หล่อเท่น่าดูครับยังดูแอ๊กแอ๊กเหมือนเดิมนะฮะภาพ อันนี้ก็จะเป็นเนซึโกะนะฮะ ผมว่าคุ้มอ่ะ กระดาษทำกระดาษดีมากนะครับเป็นกระดาษแบบ เป็นโปสการ์ดและแบบเรียกว่าไงฮะกระดาษเนื้อเป็นจะเป็นเนื้อแบบด้านๆนะฮะยังไม่ใช่กระดาษเนื้อมันนะ มิซึรินะฮะมิซึริ คันโรจิ ก็ครบแล้วครับเสาหลักทุกคน ผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจ บรรดาคนที่ชื่นชอบเสาหลักกันอย่างแน่นอนนะนี่ก็จะเป็นไอตัวบ้าคลั่งของเราก็คือไอตัวหมูป่า อิโนสึเกะนะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวรุ่นเพจของเราอีกคนหนึ่งเหมือนกัน คุ้มค่าครับคุ้มค่าสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะ ตามเก็บดีไหมผมเชื่อว่า ควรจะมีไว้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ ถือว่าเป็นการ์ตูนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จเอามากๆนะครับและที่สำคัญคือเมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้สามารถ ทำยอดขายได้แซงการ์ตูนวันพีซได้ในปีนั้นนะฮะ เรียกได้ว่าแซงวันพีซ ที่เป็นตำนานการ์ตูนขายดีในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรโปสเตอร์ก็ทั้งหมด สิบหก แบบนะครับ โปสเตอร์หมดสิบโปสการ์ดสิครับโปสการ์ดทั้งหมด สิบหก แบบ ก็อยู่ที่ น้องๆแล้วครับว่าโอเคกันหรือเปล่าแต่ผมส่วนตัวผมคิดว่ามันคุ้มนะสำหรับแบบ limited อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหนานๆทีจะมี limited ให้เราได้สะสมคิดถึงอย่างนี้ด้วยก็อยู่ที่เพื่อนๆน้องๆแล้วครับว่าจะตามเก็บไหมบางคนก็อาจจะไปเข้ากล่องเข้ากรอบหรือหาเก็บให้ดีกว่านี้ก็แล้วแต่เรานะฮะก็ ลองชั่งใจดูแล้วกันว่าถูกใจกันหรือเปล่าคลิปนี้ก็จะรีวิวกันสั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากแต่ผมเชื่อว่า ใครที่เป็นแฟนดาบพิฆาตอสูรเนี่ยผมแนะนำว่า ถ้ายังมีโอกาสนะครับก็ให้ pre-order กับทาง siamintercomic นะครับ เพราะว่าเล่มนี้เรื่องนี้ก็คิดว่าก็คงจะใกล้ที่จะจบกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็จะ ถึงช่วงไคลแม็กซ์กันแล้วแหละ ก็คงคิดว่าอีกไม่นานก็คงจบกันนะฮะก็อยากให้ แฟนสาวกดาบพิฆาตอสูรได้เก็บไว้ก็ดีครับเพราะว่าหลังจากที่การ์ตูนจบแล้วผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ ที่ตัดสินใจพลาดอ่ะ อาจจะได้ต้องตามหากับเล่ม limited กับโปสการ์ดชิ้นนี้กันอย่างแน่นอนนะก็ ลองชั่งใจดูแล้วกันครับไงก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวสั้นๆง่ายๆเพียงแค่นี้แล้วกันครับก็ใครที่ดูแล้วชอบและถูกใจก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องทาง gotuckstory กันด้วยนะครับไงก็ ใครที่ได้ pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือได้รับ limited ดาบพิฆาตอสูรเล่ม ยี่สิบ และนี้แล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการอ่านการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรกันด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรต่อไปก็รอติดตามกันได้เลยส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาแค่นี้กันไปก่อนสวัสดีครับ